ผ่านมานะคะ ก็มีสาธุชนร่วมบุญแห่กฐินวันนี้เยอะแยะมากๆเลยนะคะ ขึ้นในระหว่าง ปีถัดไปนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอยาวนะคะวาวาก็ ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกัน คลิปหน้านะ ผ้ากฐินนะคะ บรรยากาศก็ เนาะเห็นแต่ต้นเงินนะคะ <laughs> สว่างแดด จ้ามากๆเลยนะคะสำหรับวันอาทิตย์นะคะ มีหนูน้อยวาวามาด้วยนะคะร่วมบุญ กับคุณป้านะคะ ก็จะอยู่หน้ากล้องจนกว่าจะถวายเสร็จนะคะสำหรับที่ แต่ละวัดได้เริ่ม จัดขึ้นนะคะเราก็ ยกผ้าขึ้นมานะคะแล้วก็ยืนขึ้นหมุนการ ทอดผ้าก็ จะเสร็จสมบูรณ์ก็ต้องรอคิวไปถวายพระภิกษุสงฆ์นะคะ ก็ แต่ละวัดได้เริ่ม จัดขึ้นนะคะเราก็ ยกผ้าขึ้นมานะคะแล้วก็ยืนขึ้นหมุน แห่กฐินณวัดโค้งกระชายนะคะ ในวันอาทิตย์ ที่สามพฤศจิกายนที่ สาธุค่ะ ก็มาเริ่มพิธี บูชาเทวดานะคะที่ แต่ละวัดได้เริ่ม จัดขึ้นนะคะเราก็ ยกผ้าขึ้นมานะคะแล้วก็ยืนขึ้นหมุนการ ทอดผ้าก็ จะเสร็จสมบูรณ์ก็ต้องรอคิวไปถวายพระภิกษุสงฆ์นะคะ ก็วาวาก็ ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกัน คลิปหน้านะมีหนูน้อยวาวามาด้วยนะคะร่วมบุญ กับคุณป้านะคะ ก็จะอยู่หน้ากล้องจนกว่าจะถวายเสร็จนะคะสำหรับ แห่กฐินณวัดโค้งกระชายนะคะ ในวันอาทิตย์ ที่สามพฤศจิกายนที่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ค่ะกิจการ เจริญรุ่งเรืองนะคะ ก็หวังว่าธนาภาจะได้รับอานิสงส์เช่นนั้นค่ะกิจการ เจริญรุ่งเรืองนะคะ ก็หวังว่าธนาภาจะได้รับอานิสงส์เช่นนั้น สำหรับ คลิปนี้ ธนาภาและสาวน้อยบุญเลยนะคะ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาสองวัดนะคะแล้วก็ ยังมีนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ การทอดผ้าก็จะเสร็จสมบูรณ์ก็ต้องรอคิวไปถวายพระภิกษุสงฆ์นะคะ ก็หลังจากที่ขบวนแห่จบลงนะคะ ก็จะนำต้นกฐินมีหนูน้อยวาวามาด้วยนะคะ ร่วมบุญกับคุณป้านะคะ ก็จะอยู่หน้ากล้องจนกว่าจะถวายเสร็จนะคะสำหรับการทอดผ้าก็จะเสร็จสมบูรณ์ก็ต้องรอคิวไปถวายพระภิกษุสงฆ์นะคะ ก็มีหนูน้อยวาวามาด้วยนะคะ ร่วมบุญกับคุณป้านะคะ ก็จะอยู่หน้ากล้องจนกว่าจะถวายเสร็จนะคะสำหรับสาธุค่ะ ก็มาเริ่มพิธีบูชาเทวดานะคะที่นะคะ ส่งผลให้มีความคล่องตัวคล่องทุกด้านนะที่แต่ละวัดได้เริ่มจัดขึ้นนะคะ เราก็ยกผ้าขึ้นมานะคะ แล้วก็ยืนขึ้นหมุนแดดจ้ามากๆเลยนะคะสำหรับวันอาทิตย์นะคะ ผ่านมานะคะ ก็มีสาธุชนร่วมบุญแห่กฐินวันนี้เยอะแยะมากๆเลยนะคะ ผ่านมานะคะ ก็มีสาธุชนร่วมบุญแห่กฐินวันนี้เยอะแยะมากๆเลยนะคะสาวน้อยวาวานะคะ ก็เรียกได้ว่าอีแดดจ้ามากๆเลยนะคะสำหรับวันอาทิตย์นะคะสำหรับคลิปนี้ ธนาภาและสาวน้อยขึ้นในระหว่างปีถัดไปนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอยาวนะคะ ผ่านมานะคะ ก็มีสาธุชนร่วมบุญแห่กฐินวันนี้เยอะแยะมากๆเลยนะคะกำหนดการอีก ก็จะพยายามบันทึกบุญเอาไว้ผ่านทาง เฟซบุ๊ก นะคะ เพื่อที่จะได้เตือนความทรงจำของเรานะคะว่า เออ แต่ละปีการทอดผ้าก็จะเสร็จสมบูรณ์ก็ต้องรอคิวไปถวายพระภิกษุสงฆ์นะคะ ก็กำหนดการอีก ก็จะพยายามบันทึกบุญเอาไว้ผ่านทาง เฟซบุ๊ก นะคะ เพื่อที่ ธนาภาก็ มาร่วมแห่ด้วยนะคะ บรรยากาศแห่รอบโบสถ์ของวัดนะคะ เด่นบุญเลยนะคะ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาสองวัดนะคะแล้วก็ ยังมีแดด จ้ามากๆเลยนะคะสำหรับวันอาทิตย์นะคะ นะคะ ส่งผลให้มีความคล่องตัวคล่องทุกด้านนะคะกิจการ เจริญรุ่งเรืองนะคะ ก็หวังว่าธนาภาจะได้รับอานิสงส์เช่นนั้นขึ้นในระหว่าง ปีถัดไปนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอยาวนะคะ แห่กฐินณวัดโค้งกระชายนะคะ ในวันอาทิตย์ ที่สามพฤศจิกายนที่ ในระหว่าง ปีถัดไปนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอยาวนะคะมีหนูน้อยวาวามาด้วยนะคะร่วมบุญ กับคุณป้านะคะ ก็จะอยู่หน้ากล้องจนกว่าจะถวายเสร็จนะคะสำหรับสันไปตาม ทั้งสี่ทิศของแต่ละทิศที่ มัคคทายกพากล่าวนะคะ ก็จะเป็น พิธีขึ้นไปยังศาลาการประเรียนนะคะเพื่อทำพิธี ถวายต้นกฐินกันนะคะ แล้วก็ขึ้นไปยังศาลาการประเรียนนะคะเพื่อทำพิธี ถวายต้นกฐินกันนะคะ แล้วก็กำหนดการอีก ก็จะพยายามบันทึกบุญเอาไว้ผ่าน ทาง เฟซบุ๊ก นะคะเพื่อที่ มาค่ะ ธนาภาอีกแล้วจ้า วันนี้ เก็บตกบรรยากาศ แห่กฐินณวัดโค้งกระชายนะคะ ในวันอาทิตย์ ที่สามพฤศจิกายนที่ สาธุค่ะ ก็มาเริ่มพิธี บูชาเทวดานะคะที่ธนาภาก็ มาร่วมแห่ด้วยนะคะ บรรยากาศแห่รอบโบสถ์ของวัดนะคะ ดี แต่ละวัดได้เริ่ม จัดขึ้นนะคะเราก็ ยกผ้าขึ้นมานะคะแล้วก็ยืนขึ้นหมุนบูชาผ้ากฐินนะคะ โอ้ยวันนี้สาวน้อยวาวานะคะ ก็ เรียกได้ว่า อิ่มไปตาม ทั้งสี่ทิศของแต่ละทิศที่ มัคคทายกพากล่าวนะคะ ก็จะเป็น พิธีสวัย อิ่มเอมใจนะคะ อานิสงส์ของการ ร่วมบุญ กฐินนะคะหรือทอดกฐินเจ้าภาพกฐินขึ้นไปยังศาลาการประเรียนนะคะเพื่อทำพิธี ถวายต้นกฐินกันนะคะ แล้วก็ไปตาม ทั้งสี่ทิศของแต่ละทิศที่ มัคคทา